มาเว้ย เล่นไงวะ อ่า อ่า เดิน อ่า อ่า นี่ไงเคียเหมือนเหมือนเกมเลย นี่ไง หุยท่าอะไรอ่ะ อ๋อนี่ตัวที่ อันนี้คือตัวที่กูเลือกมา ใช่ไหมเนี่ย บาลมัส เฮ้ยมึงเดินเลยเหรอโดนกูสัตว์ ตูม เฮีย อ่าป้อม จะตีป้อมอย่างได้อย่างไรอ่า ตีพร้อมกับมินเนี่ยน มาเว้ย ตีเว้ยตีเว้ยตีเว้ย นี่เป็นไง อ่า อ่ารับของรับของมาดิสัตว์ นี่ตายหมดไอ้เหี้ยไอ้โง่ มันเลื้อนกันไปวะ สัตว์ตีป้อมแม่งไอ้เหี้ย ตีดิ อ่าจบ อิตาลีเว้ย เยโด มาเฮียกูได้เล่นเกมแบบยาวๆแล้ว มาครับ พวกมึงดูกูไว้นะไอ้พวกเออ เฮ้ย ช่วงเนี้ยกระแสเกม mlbb กำลังมาแรง กูเลยตามกระแสสักหน่อย เนี่ย easy เกมมันอีโคตร easy อ่ะมาดิสัตว์ เจอได้ มาดิเฮียไหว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 นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงเป็น เป็นไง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  โอ้โห เด็กอนุบาลยังเล่นได้เกมมาเล่นจะง่ายโคตรง่ายอ่ะ มา นี่ skill แม่งสวยว่ะชอบว่ะ มาเว้ย มาดิ เอาเอาจะเอาจะเอามึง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 จะเอาแรงจัด แรงจัด แรงจัดแรงจัด นี่มาดิ อันนี้คือโหมดสอนเล่นนะเว้ยมึงอย่างงงกันนะ มาดิสัตว์ มาดิ ไหวกูให้ทุกตัว กูไหวหมด มาดิ มา นี่ดูดูกู ออกไม่เป็นเว้ย มา มาดิ มาดิ มาครับ มาครับ มา อุ๊ย มาดิ โอ้คลิปพวกนี้มันกระจอก เอาเอามึงจะเอาเนี่ยมึงจะเอาเนี่ย เฮ้ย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 มาดิสัตว์ เฮ้ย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  ไหวเว้ยไหวเว้ยไหวเว้ย ไหวเว้ย ไหวเว้ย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  มาดิมาดิมึงมาเนี่ยมึงมาเนี่ย ตัวอะไรมึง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 ตัวอะไร อย่าออกมานะอย่าออกมานะอย่าอย่าออกมานะทีเดียวตายนะตีแม่งเลยบ้านเนี่ย โอ้โหดูแล้วครับดูนี้ดูครับไปครับเข้าเลยครับจังหวะนี้ยังไงครับไปครับไปครับจังหวะนี้ค่าสองค่าสามค่าสามสยามเมืองยิ้ม เป็นไงโอ้โห โหมดฝึกสอนอะโคตร easy ไอ้กระจอก โอ้ยตัวทีไปหน่อย อ่า เย็ดเชี่ยผู้หญิงแม่งสวยจังวะเกมเนี้ย โอ้นี่โอ้ย อ่า อุ้ย อุ้ย อุ้ยชอบเลยชอบเลยมาดิ รับฮีโร่ได้รับฮีโร่เว้ย มาเดี๋ยวไปเล่นโหมดคลาสสิกตามที่มันสอนเลยเนี่ย เดี๋ยวน้องพี่จะเล่นนี่มาเลยตัวใหม่ที่เพิ่งได้มา บอกเลยไหวชิว มาเราอยู่เลนล่างเหรอ ไป เอาเท้าบูสบูส นี่อ่ะซื้อก่อน นี่ครับเกมก็ประมาณนี้โอ้ยอันนี้จัด อ่า ปรับสูงสุดได้ไหมนี่ปรับแป้งสูงไปหมดเลย ไหวอยู่แล้วโทรศัพท์เรา เปิดไม่ให้หมดเลยเนี่ย นี่แค่เปิดได้หมดเลยเนี่ยโอ้โหสวยจัด เอ้ยผมชอบอะขอบดำๆเงี้ยมาดิเฮีย ไอคนจีนไอคนจีนโดนกูฆ่าคิวแรก มึงโดนนะ มาดิสัตว์ยาวแน่ โอ้ยเขาโค้งแม่งเริ่มหนาเอ้ยนี่ไงยิงแม่งเลยเขาโค้งแม่งหนาเกินว่ะคนดู ผมขออนุญาตปิดเขาโค้งเลย มานี่พอ มันจะดูไม่รู้เรื่อง เฮ้ยน้องพี่ขอดิ เออสวย อ๋อมึงยาวแน่มึงยาวแน่ ตูมอุ้ย เชี่ย สวยท่านบอม ตีป้อมตีป้อม เกม easy จัด มาดิเฮีย มาดิมาดิ มาครับเกมนี้เราไหวครับมาครับมาครับ เอาจะเอาแน่มึงจะเอาแน่อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยโดนป้อมยิงว่ะ เฮ้ยตีป้อมก่อนดีน้อง มา มาไหวไหวไหวไอ้เนี่ยอะไรเฮียกระจอกมากไอ้เฮียกระจอกมากไหวมากไหวมากไหวมาก ไหวมากไหวมากสวยมาดิมาดิมาให้หมดมาให้หมด มาให้หมดสวยโอ้โหแป๊บแป๊บจะจบแล้วอะไรวะ โอ้ยชิวจัดเลยตายสัตว์มาดิเฮียมาดิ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 ไหวไหวกระจอกประเทศจีนอะกระจอก กระจอกจัดไอ้เหี้ยประเทศมันอะนี่โดนกูดิเอ้าเหี้ยไม่ใช่กูนี่หว่า ไหวจัดไอ้เหี้ย โอ้โหเดินฝ่าป้อมไม่เป็นไรโอ้โหแข็งแกร่งจัด ไป นี่ป่าลาเวท เวท เวท เวทเวทเวทตีป้อมตีป้อมเก็บสามป้อมเก็บสามป้อม เก็บสามป้อม เก็บสามป้อมเก็บสามป้อมเก็บสามป้อม ไปข้างบนต่อข้างบนต่อข้างบนต่อ มึงจบเอ้ยข้างบนต่อดิ ยิงเองไอ้สัตว์กูยิงเอง กูยิงเองยิงเอง ป้อมแตกเว้ย ไปตายให้หมด อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยเกม easy easy จะจัด หุยป้อมป้อมใหญ่จะแตกแล้วขอตีป้อมไอ้นี่ก่อน มาไอสัตว์ ตูม มาดิตีป้อมเลยไอ้สัตว์มาดิ ไอ้โง่ชนะแล้ว ชนะแล้วเป็นไงเป็นไงเป็นไงใครก็สู้ไม่ได้ มาดิไอ้น้อง victory มากกว่าผู้เล่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ยตึงจัด